บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 262 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นแถมให้ฟรีอีก 1 ต้นนะคะค่าจัดส่งแบบเหมา 40 บาททุกบ้านค่ะสั่งได้นะคะทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะนะคะเราเจอกันนะคะในวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเป็นวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะการจัดส่งของที่สวนเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะลักษณะการแพ็คจะมาประมาณนี้นะจัดส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะและนะคะช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะเบอร์นี้สามารถโทรได้และแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูป QR code นะคะพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมีบอนสีหลากหลายมาให้เลือกซื้อเลือกสะสมกันเลยนะคะใจเย็นๆค่อยๆรับชมอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆในราคาเบาๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในวันนี้นะจ๊ะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่ 262 นี้กันเลยจ้า เริ่มกันที่ต้นนี้นะคะใช้เป็นลูกไม้ต้นที่1นะคะลูกไม้ต้นที่1กระถางนี้แบ่งปันที่50 บาทนะคะความสูงนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะโทนสีชมพูกระดูกเขียวสวยนะแบ่งปันในราคาที่50 บาทนะคะกระถางที่2นะคะต้นนี้นะลูกไม้ต้นที่2นะคะเป็นนะคะลักษณะเนาะพื้นใบสีแดงใบมันนะคะสวยมากนะคะกระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะแบ่งปันในราคาที่50 บาทเช่นกันค่ะนะคะมาต่อกันที่กระถางนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้กาบโทนสีแดงนะคะรูปทรงใบถ้วยนะคะรูปทรงใบถ้วยนะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะกระถางนี้ก็แบ่งปันให้ในราคานะคะ50 บาทเช่นกันนะคะจะเป็นลูกไม้ต้นที่3นะคะมาต่อนะคะสำหรับเนาะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะใบหอกค่ะลูกไม้ใบหอกโทนสีเข้มนะคะกระถางนี้ก็แบ่งให้ในราคาที่50 บาทนะเป็นลูกไม้นะคะต้นที่4แบ่งปันในราคาที่50 บาทค่ะนะคะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ทรงใบหอกนะคะลูกไม้ใบหอกโทนเข้มนะคะจะเป็นลูกไม้ต้นที่5นะคะแจ้งต้นที่แอมมาด้วยเนาะลูกไม้ต้นที่5ก็แบ่งปันในราคา50 บาทเช่นกันนะคะมาต่อกันที่ลูกไม้ต้นที่6ค่ะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้ต้นที่6นะคะทรงใบหอกนะคะใบหอกสวยมากสะโพกกว้างปลายใบแหลมนะคะกระถางนี้ก็แบ่งให้ในราคาที่50 บาทนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะลูกไม้ต้นที่6ค่ะนะคะมาต่อกันที่ลูกไม้ต้นที่7นะคะลูกไม้ต้นที่7นะคะจะเป็นลักษณะทรงใบหอกสะโพกกว้างนะคะใบหอกสะโพกกว้างนะคะเส้นกระดูกชัดคมเข้มนะคะ เป็นลูกไม้ต้นที่7นะคะสำหรับต้นนี้นะเป็นลูกไม้ต้นที่7ก็แบ่งให้ในราคาที่50บาทเช่นกันนะคะ ขอไล่ลูกไม้ก่อนนะคะต้นนี้นะเป็นลูกไม้ใบไทยนะคะกระถางนี้นะเป็นลูกไม้ใบไทยนะคะแบ่งปันให้ในราคาที่50บาทเช่นกันนะคะเป็นลูกไม้กระถางที่8จ้า ต่อกันที่ลูกไม้ใบไผ่ต้นที่9นะคะสำหรับต้นที่9นะคะแบ่งปันให้ในราคา50บาทเช่นกันนะคะ สำหรับใบไผ่ต้นนี้นะคะมีมาเยอะนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดเนาะอยากจะนำไปจัดฟอร์มกอสัก2กระถางหรือ3กระถางนะคะรับ1กระถางให้50บาทนะคะรับ3กระถางให้100บาทนะรับ3กระถางให้100บาทนะคะสำหรับท่านใดที่อยากนำไปจัดฟอร์มกอนะคะแจ้งได้เลยนะคะรหัสสั่งซื้อนะลูกไม้นะคะใบไผ่ต้นที่9จ้า มาต่อกันที่ลูกไม้ต้นที่10นะคะลูกไม้ต้นที่10นะคะตอนเล็กๆนะคะจะขึ้นสีเขียวใบตองอ่อนนะโตไปจะกัดสีชมพูนะคะโตไปจะกัดสีชมพูสวยนะคะต้นนี้นะเป็นน้องเป็นใบไผ่นะคะใบหนาก้านแข็งแรงค่ะใบหนาก้านแข็งแรงแตกหน่อเร็วนะคะมีจำนวนสำรองนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะมาต่อกันที่ลูกไม้นะคะรหัสในการสั่งซื้อนะลูกไม้ต้นที่11นะคะลูกไม้ต้นที่11นะคะจะเป็นบอนใบหอกนะคะบอนกาบใบหอกนะคะมีมา2กระถางนะสำหรับคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะให้ในราคากระถางละ50บาทนะย้ำนะคะรหัสสั่งซื้อนะคะรหัสสั่งซื้อนะคะลูกไม้ต้นที่11ค่ะนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะรหัสสั่งซื้อนะคะลูกไม้ต้นที่12นะคะต้นที่12นะคะจะเป็นบอนกาบโทนสีอ่อนๆนะคะเส้นกระดูกจะออกโทนชมพูสวยนะคะต้นนี้สวยน่าเก็บนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะสั่งกันเข้ามาได้ค่ะนะคะมีจำนวนสำรองนะคะ5กระถางนะกระถางนี้ก็แบ่งปันในราคา50บาทค่ะลูกไม้นะคะรหัสสั่งซื้อนะคะ ลูกไม้ต้นที่12ค่ะนะคะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมีมาต้นเดียวค่ะลูกไม้สั่งซื้อนะคะรหัสต้นที่13นะรหัสนะคะลูกไม้ต้นที่13ค่ะความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ 14-15 เซนนะคะกาบสวยน่าเก็บนะคะมีมากระถางเดียวค่ะคลิปนี้นะตอนเล็กๆนะคะจะขึ้นพื้นสีขาวค่ะโตไปจะขึ้นขาวอมชมพูกระดูกเขียวนะคะสวยน่าเก็บนะคะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่แข็งแรงนะคะทรงต้นเขาจะสูงเลี้ยงนอกตู้ได้จ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้โทนเหลืองนะคะรหัสในการสั่งซื้อนะลูกไม้ต้นที่14นะคะลูกไม้ต้นที่14นะคะโทนเหลืองนะคะต้นนี้โทนเหลืองนะใบหนาแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้ก็แบ่งปันให้ในราคานะ50บาทเช่นกันนะคะน้องเป็นลูกไม้กาบโทนเหลืองสวยนะคะแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะความสูงของชุดนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ13เซนจ้ามาต่อกันที่ลูกไม้กาบนะคะรหัสสั่งซื้อนะลูกไม้ต้นที่15นะคะโทนขาวนะเขาเป็นโทนขาวนะคะต้นนี้คือสวยมากนะคะสวยนะคะน้องมีความสูงอยู่ระดับ 12-13 เซนนะคะวันนี้ก็แบ่งปันให้ในราคากระถางละ50บาทนะคะวันนี้นะ มีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ3กระถางด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละต้นนะสวยนะคะโทนสีขาวกระดูกเขียวนะคะ สวยมากน่าเก็บจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นไม้มีชื่อนะคะมีชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะคะพื้นชมพูกระดูกเขียวนะคะพื้นชมพูกระดูกเขียวความสูงอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะเริ่มมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะสวยมากนะคะต้นนี้นะแบ่งปันในราคาที่50 บาทเช่นกันค่ะมีมา1กระถางค่ะแล้วก็กระถางต่อมานะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าชินบัญชรนะคะชินบัญชรกับสีชมพูอมม่วงกระดูกดำนะโตไปจะเป็นกระดูกดำนะคะสวยมากกระถางนี้ก็แบ่งให้ในราคา50 บาทค่ะสำหรับชินบัญชรนะคะสั่งเข้ามาได้เลยค่ะเผื่อลูกค้าท่านใดเนาะบ้านไหนเนาะอยากจะได้ฟอร์มกอจะสั่งไปสัก2หรือ3กระถางเนาะชินบัญชรก็แบ่งให้ในราคาที่50 บาทนะจ๊ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ใบไทยนะคะพื้นสีเข้มเม็ดสีสวยนะ มณีเมืองนนท์นะคะกระถางนี้มีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะมีแบ่งให้ในราคากระถางละ50 บาทเช่นกันเนาะมีจำนวนสำรองค่ะบ้านไหนอยากได้ฟอร์มก้อนนะคะสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยนะคะโปรโมชั่นในวันนี้นะซื้อครบ5ต้นแถมให้ฟรีอีก1ต้นซื้อครบ5ต้นแถมให้ฟรีอีก1ต้นนะคะค่าจัดส่งแบบเหมาๆ40 บาททุกบ้านค่ะนะคะมณีเมืองนนท์นะคะแบ่งปันที่50 บาทความสูงของชุดนี้ที่จะคัดให้นะคะอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะคะสวยค่ะนะคะโตไปสวยมากเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพลินารานะคะเพลินาราน้องเป็นไม้คอมแพคโทนสีชมพูสายหวานไม่ควรพลาดนะคะเพลินาราวันนี้ก็แบ่งให้ในราคาที่50 บาทเพลินารามีสำรอง2กระถางนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ที่แอดไลน์นะเพิ่มเพื่อนนะคะด้วยเบอร์โทร 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ขึ้น เบอร์โทรและ QR Code ไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมือนะจ๊ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะมีชื่อว่านาทวีค่ะเป็นไม้ทรงใบกลมนะคะมีมา1กระถางค่ะนาทวีนะคะสวยมากนะคะทรงใบกลมฟอร์มใบดกเนาะแบ่งปันให้ในราคากระถางละ50 บาทมีมา1กระถางเช่นกันค่ะนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ค่ะคุ้มทรัพย์ต้นนี้จะเป็นแนวลักษณะเขียวเปลือกชมพูนะคะโตไปนะคะจะกัดแดงสวยมากค่ะโทนสีนี้สวยมากค่ะนะคะมีมาแบ่งปัน1กระถางให้ในราคาที่50 บาทเช่นกันนะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะรายการนี้นะมีชื่อว่ามิ่งมเหสีนะคะโตไปกับสีชมพูสวยมากนะคะท่านใดที่ชอบไม้เก่าไม้แข็งแรงโทนสีหวานนะคะมิ่งมเหสีนะคะสวยและตอบโจทย์ได้นะคะวันนี้แบ่งปันในราคากระถางละ50 บาทนะมีมาให้1กระถางค่ะและกระถางนี้นะมหาอำนาจแบ่งปัน1กระถางในราคาที่50 บาทค่ะชอบต้นไหนรายการไหนอย่าลืมจดชื่อลงกระดาษแล้วก็โทรมาสั่งซื้อได้นะที่เบอร์โทร 3 0 5 4 1 8 7 5 นะคะมหาอำนาจนะคะคลิปนี้มีมาแบ่งปัน1กระถางนะให้ในราคาที่50บาทนะคะฟอร์มใบดกความสูงอยู่ระดับ15เซนนะคะย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้แล้วจ้าลูกค้าจ๋า กระถางนี้นะคะมีชื่อว่านะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะโทนสีดีเลี้ยงนอกตู้ได้แตกฟอร์มเก่งนะคะต้นนี้นะแตกกอเก่งนะคะต้นนี้นะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ16เซนนะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขาเนาะแบ่งให้ในราคากระถางละ50บาทเช่นกันค่ะวันนี้นะคะมีมาแบ่งปัน2กระถางนะคะหรือท่านใดจะรับ2กระถางเลยนะคะแจ้งได้เลยนะรับ2กระถางให้100บาทรับกระถางเดียวให้50บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะไม้เก่ากัดสีแดงกระดูกดำเนาะมีชื่อว่าองคุลิมานนะคะกัดสีสวยนะโตไปกัดสีสวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับองคุลิมานนะคะคัดมาได้3กระถางนะแบ่งปันในราคาที่50บาทค่ะรับ2กระถางให้ในราคาที่90บาทนะ1กระถาง50รับ2กระถางให้90บาทนะคะความสูงระดับนี้ความสูงกระถางนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ15เซนนะคะสวยมากนะคะมือใหม่ค่ะแนะนำค่ะต้นนี้น้องเลี้ยงง่ายจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะรายการนี้นะมีชื่อว่าวาสุกรีนะคะแนะนำให้นำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะ1กระถางแบ่งปันที่50บาทรับ2กระถางให้ในราคาที่90บาทนะคะถ้ารับ3กระถางให้ในราคาที่120บาทนะคะนำไปจัดฟอร์มก่อนได้เลยค่ะใครจะรับ1กระถางใครจะรับ2กระถางใครจะรับ3กระถางแจ้งได้เลยนะย้ำกันอีกรอบนะคะวาสุกีนะคะน้องเป็นไม้ที่สวยใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้นะ1กระถาง50บาท2กระถาง90บาทค่ะรับ3กระถางให้ในราคาที่120บาทจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นบอนกาบทั้งหมดเลยน้องมีชื่อทุกกระถางนะคะเริ่มต้นกันที่กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าปิ่นกินรีนะคะขอบชั้นนอกสีแดงสดขอบชั้นในสีเขียวกระดูกขาวนะคะต้นนี้นะคะน้องเป็นบอนกาบโทนสีสวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแบ่งปันที่50บาทนะคะมีมา1กระถางจ้านะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเทพคิรินะคะเทพคีรีนะคะน้องจะป้ายตรงกาบใบนะคะสวยมากนะคะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะสำหรับเทพคีรีนะแบ่งปันที่50บาทค่ะเทพคีรีแบ่งปันที่50บาทนะมีมาให้2กระถางนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่รายการถัดมานะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าวิรัญญานะคะเอาอยู่ไหนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าวิรัญญาค่ะนะคะเป็นบอนกาบที่สวยโทนสีเขาจะออกเขียวเปลือชมพูนะคะสวยเข้มค่ะนะคะใครที่ชอบนะคะบอนสีบอนกาบทรงแปลกๆนะคะแนะนำค่ะวิรัญญากัดสีได้สวยค่ะแบ่งปันในราคากระถางละ60บาทนะวิรัญญานะคะมีมา1กระถางแบ่งปันที่60บาทค่ะนะคะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่า เทพนาคานะคะเทพนาคาแอมก็มีมาแบ่งแค่1กระถางนะเดี๋ยวให้ดูลายใบใกล้ๆนะคะโทนสีเขาจะออกด่างขึ้นริ้วสวยนะคะโทนสีเขาจะออกด่างขึ้นริ้วสวยเนาะความสูงของเทพนาคากระถางนี้นะอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วเนาะสวยมากค่ะสำหรับเทพนาคานะคะแบ่งปันในราคาที่70บาทนะขอที่70บาทวันนี้มีมาแค่1กระถางค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรนะคะกาบสวยนะคะกระดูกขาวนูนนะคะนูนสวยเด่นนะคะต้นนี้นะพื้นสีนะคะจะออกโทนสีชมพูนะคะกาบสวยมากค่ะหลวงพ่อเพชรกระถางนี้ก็ขอในราคาที่70บาทนะมีมาแค่1กระถางค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะหลวงปู่สิทธิ์ด่างสวยด่างเทพนะคะสวยมากกระถางนี้น่าเก็บนะคะสำหรับหลวงปู่สิทธิ์นะมีมาแค่1กระถางนะคะแบ่งปันในราคาที่80นะหลวงปู่สิทธิ์มีมาแค่1กระถางขอที่80บาทค่ะนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งค่ะจะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะคะยืนพื้นสีเขียวนะคะมีความด่างเหลืองนะคะต้นนี้สวยนะสวยมากหน้าไม้เขาสวยมากค่ะขอที่80บาทนะคะเทพสายรุ้งแผงขอที่80ค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นสูงใหญ่แข็งแรงนะคะบอนกาบเนาะมีชื่อว่านะคะต้นนี้นะ ดาราพันธ์ค่ะกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าดาราพันธ์นะคะจะยืนพื้นสีเขียวใบตองอ่อนนะคะมีเม็ดแดงใหญ่กระจายทั่วใบกระดูกขาวนะคะต้นนี้น้องเป็นบอนกาบสูงใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ25เซนนะคะสำหรับนะคะดาราพันธ์กระถางนี้นะคะมีมาแบ่งปันแค่1กระถางนะขอที่80บาทจ้า มาต่อกันที่รายการไม้ด่างป้ายกันบ้างนะคะมีอะไรบ้างในวันนี้นะคะสำหรับ9ทับกระถางนี้นะคะมีมาให้เลือก2กระถางนะ9ทับนะคะป้ายสวยๆแบบนี้แบ่งปันที่60บาทนะคะแบ่งปันที่60บาทนะมีมา2กระถางจ้าแล้วก็นะคะมาต่อกันที่นะคะป้ายชมพูสวยๆแบบนี้นะคะนารีบุรพาค่ะสำหรับวันนี้นะคะนารีบุรพาป้ายสวยมากนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนนะคะย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วเนาะนารีบุรพานะคะขอในราคาที่70บาทนะคะขอในราคาที่70บาทนะคะน้องป้ายสวยมากนะคะน้องป้ายสวยมากนะท่านรับ2กระถางนะคะให้ในราคาที่120บาทค่ะกระถางเดียว70บาทรับ2กระถางให้ในราคา120บาทนะจ๊ะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ รายการนี้นะคะมีชื่อว่าอาจารย์คงนะคะเป็นไม้เก่านะคะรูปทรงใบถ้วยนะคะมีความป้ายชมพูสวยนะคะมีมา2กระถางเนาะสำหรับอาจารย์คงนะคะก็ขอที่นะคะ70บาทนะอาจารย์คงนะคะวันนี้มีมา2กระถางจ้าแล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งรายการนะคะรายการนี้นะ มีชื่อว่ารัตนสินค่ะ รายการนี้มีชื่อว่ารัตนสินนะคะ พื้นเขียวป้ายแดงสดนะคะ พื้นเขียวป้ายแดงสดเนาะความสูงนะคะของรัตนสินนะคะ ในวันนี้นะ สูงเป็นฟุตค่ะ สูงเป็นฟุตนะ เดี๋ยวจะให้เทียบให้ดูจากไม้บรรทัดนะคะ สูงมากนะคะสำหรับรัตนสินนะคะ ในวันนี้ก็ขอที่ 70 บาทนะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีมา 2 กระถางค่ะสำหรับรัตนสินนะ คลิปนี้นะคะเอ็มจะมีมา 2 กระถางนะ ในราคานะคะที่ 70 บาทค่ะ แล้วก็มาต่อไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายสวยอีกหนึ่งรายการนะคะ เจ้าจักรพรรดิป้ายค่ะ เจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ ป้ายเหลืองสวยมากนะคะ ให้ดูลายใบใกล้ๆนะคะ สวยนะ ความสูงของเขาก็อยู่เป็นฟุตนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดินะคะ กระถางนี้ก็ขอในราคาที่ 70 บาทเช่นกันจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างสวยมากนะคะ ด่างลายหินอ่อนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ แบ่งปันในราคาที่ 70 บาทนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 2 กระถางนะ ให้ในราคาที่ 70 บาทค่ะ น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะ แล้วก็นะคะรายการต่อมานะคะต้นนี้นะกระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยเนาะมีมาแบ่งปัน 3 กระถางนะคะ แบ่งปัน 3 กระถางค่ะสำหรับกระบี่นายร้อยนะคะ ในคลิปนี้นะ แบ่งปันให้ในราคาที่ 70 บาทนะคะ แบ่งปันให้ในราคาที่ 70 บาทค่ะ มีมาทั้งหมดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ 3 กระถางด้วยกันนะคะ น้องเป็นไม้นะคะ ใบหอกทรงใบหนาก้านแข็งแรงนะคะ เป็นไม้ป้ายที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะ แตกหน่อเร็วมากจ้า แล้วก็นะคะอีกหนึ่งกระถางค่ะนะคะ จะมีมาแค่ต้นเดียวเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่า เทวกรรมรังรักนะคะ เทวกรรมรังรักเนาะเดี๋ยวให้ดูใบใหม่นะคะ ขึ้นด่างเหลือง มาสวยมากค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ แบ่งปันในราคาที่ 60 บาทนะ แบ่งปันในราคาที่ 60 บาทนะคะ เทวกรรมรังรักเนาะมีมาแค่กระถางเดียวนะคะโตไปด่างสวยเนาะเขาจะขึ้นเม็ดแดงนะคะ ทั่วใบค่ะนะคะเห็นไหมเม็ดแดงเขาเริ่มแตกมาแล้วนะคะ สวยมากค่ะกระถางนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งกระถางค่ะ จังหวัดระยองนะคะไซส์ใหญ่ไซส์โตค่ะ มีมาแค่กระถางเดียวนะคะ เลี้ยงให้ใหญ่แล้วเนาะสำหรับจังหวัดระยองนะคะ กระถางนี้ก็แบ่งให้ในราคาที่ 70 บาทนะ กระถางนี้ก็แบ่งให้ในราคาที่ 70 บาทค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ 28 เซนแล้วค่ะ ต้นสูงใหญ่แข็งแรงนะคะ ป้ายสวยนะคะ ตัวนี้นะ ป้ายสวยค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วค่ะ ไซส์นี้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ รายการนี้นะเป็นลูกไม้โทนหวานนะคะ จะมีความด่างนะคะ ชมพูเข้มๆด้วยนะคะ สวยมากค่ะ มีเสน่ห์นะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับลูกไม้กระถางนี้นะคะ แบ่งปันให้ในราคาที่ 70 บาทนะ กระถางนี้แบ่งปันในราคาที่ 70 บาทนะคะ มีมา 2 กระถางด้วยกันนะคะ หรือท่านใดจะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะ สามารถสั่งมาได้เลยนะ เดี๋ยวจะคัดหน้าสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ความสูงของชุดนี้นะคะที่แบ่งปันนะอยู่ระดับ 14-15 เซนนะคะ น้องสวยมากนะคะ โทนหวานไม่ควรพลาดจ้า มาต่อกันที่ไม้ป้ายชุดนี้นะคะไม้ป้ายชุดนี้สวยมากค่ะเริ่มต้นที่กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าอัปสรสวรรค์นะคะสวยนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะฟอร์มใบดกกับสีแจ่มนะคะต้นนี้นะอัปสรสวรรค์นะคะแบ่งให้ในราคาที่80 บาทนะกระถางนี้นะคะแบ่งปันที่80 บาทมีมา1กระถางค่ะแล้วก็รายการต่อมานะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะฟอร์มสวยมากนะคะวันนี้นะคะแบ่งปันให้ในราคาที่80 บาทนะคะทรัพย์เจริญป้ายสวยๆนะแบ่งปันให้ในราคาที่80 บาทนะคะอันนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะกระถางที่2นะคะก็ป้ายสวยนะคะ ใบนี้นะคะจะป้ายหลังใบนะคะใบนี้จะป้ายหลังใบนะคะความสูงนะคะของต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างสวยด่างเทพนะคะมีมาแบ่งปัน1กระถางนะกระถางนี้แอมขอที่100 บาทนะมีมาแค่กระถางเดียวนะคะณเมืองนนท์ลายสวยๆแบบนี้มีมาแค่กระถางเดียวนะคะขอที่100 บาทค่ะนะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเรนูนครด่างสวยนะเรนูนครนะคะในวันนี้ก็แบ่งปันให้ในราคาที่90 บาทนะแบ่งปันที่90 บาทนะคะลายสวยมากนะคะมีมา1กระถางค่ะแล้วก็กระถางต่อมานะคะต้นนี้นะอสงไขยค่ะพื้นชมพูป้ายเขียวนะคะพื้นชมพูป้ายเขียวนะคะในคลิปนี้นะก็แบ่งปันให้ในราคาที่90 บาทนะคะความสูงอยู่ระดับ 14-15 เซนนะคะฟอร์มสวยใบดกนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะศิลาหุ้มทองนะคะขึ้นด่างเหลืองแล้วค่ะนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองนะคะมีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะไซส์นี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ28 เซนนะคะสวยมากต้นนี้เขาจะออกพื้นใบออกใบสีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีความด่างเหลืองสวยนะคะต้นนี้นะคอที่80 บาทค่ะศิลาหุ้มทองด่างสวยๆด่างเทพนะคะคอที่80 บาทค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณฑาประดิษฐ์นะคะมณฑาประดิษฐ์เป็นไม้ใหม่ที่สวนเรานะคะจดทะเบียนถูกต้องอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะมณฑาประดิษฐ์นะคะกระถางนี้นะพื้นใบเขาจะออกน้ำตาลนะคะมีความป้ายนะมีความป้ายสีชมพูสวยมากนะคะสวยมากนะคะกระถางนี้ก็ขอที่80 บาทนะคะกระถางนี้ก็ขอที่80 บาทมีมา1กระถางเช่นกันค่ะและอีก1กระถางนะคะอีก1กระถางนะคะให้ดูลายใบนี้เลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรต้นนี้สูงนะคะมณีล้อมเพชรกระถางนี้สูงมากนะคะความสูงอยู่ที่ระดับ28 เซนนะคะกระถางนี้ก็ขอที่80 บาทค่ะมณีล้อมเพชรไซส์ใหญ่ไซส์โตล้นกระถาง4นิ้วนะคะขอที่80 บาทจ้ามาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านนะคะเศรษฐีเงินล้านเป็นไม้ป้ายเหลืองนะคะต้นนี้คือสวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีมาแบ่งปัน2กระถางนะเศรษฐีเงินล้านนะคะขอในราคาที่80ค่ะขอในราคาที่80นะมีมาทั้งหมดนะคะแค่2กระถางจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะสีเลิกงามกระถางนี้นะคะสวยมากความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ 17-18 เซนนะคะต้นสูงใหญ่ค่ะนะคะสำหรับสีเลิกงามนะคะในคลิปนี้นะคะในคลิปนี้นะแบ่งปันในราคาที่นะคะขอที่130 บาทค่ะสีเลิกงามนะคะทั้ง2กระถางนี้นะขอที่130 บาทนะคะ ความสูงนะคะอยู่ระดับเท่ากันเลยนะคะ มีมาแบ่งปัน 2 กระถางนะ ไซส์ใหญ่ไซส์โตนะคะป้ายสวยค่ะ เป็นไม้ rare item ที่มาแรงนะคะ เมื่อก่อนเนาะขายอยู่หลักหมื่นนะคะ วันนี้ราคาหลักร้อยนะคะน่าหยิบจับมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ป้ายที่แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะ ย้ำกันอีกรอบค่ะ สีเลิกงามวันนี้แบ่งปันในราคาที่ 130 บาทจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายนะคะใน EP ที่ 262 นะคะ จัดเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ ซื้อครบ 5 ต้นแถมให้ฟรีอีก 1 ต้นนะคะสำหรับค่าจัดส่งจะเป็นค่าจัดส่งเหมาๆนะคะ 40 บาททุกบ้านค่ะ สั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ โดยรอบการจัดส่งนะคะ จะเป็นการจัดส่งในวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ แพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะ ขึ้นรูป QR Code นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้าค่ะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ แอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนค่ะ วันนี้ก็มีปลูกบอนสีนะคะ อาจจะวิ่งมารับโทรศัพท์ช้านะคะ ใจเย็นๆรอแอมก่อนนะคะ รอแอมเดินมารับสายก่อนนะคะ ค่ะขอให้ลูกค้าค่ะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาค่ะ สวัสดีจ้า